เรื่องปุณณปาติกะชาดก ชาดกว่าด้วยความฉลาดทันคน ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล นครสาวัตถี มีนักเลงขี้เหล้ากลุ่มหนึ่ง นั่งล้อมวงเหล้า เมามายเป็นอาจิน ไม่คิดทำการใดๆ ได้แต่เบียดเบียนครอบครัว หรือไม่ก็หลอกลวงชาวบ้าน ตัดช่องย่องเบาหาเงินมาดื่มเหล้ากัน วันหนึ่งเงินที่มีไว้ซื้อเหล้าก็จะหมดลง พวกขี้เหล้าจึงปรึกษากันเพื่อหาเงินมาซื้อเหล้า ขี้เหล้าคนหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า ให้หาอุบายมอมเหล้าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เมื่อท่านหมดสติแล้ว จึงปลดเครื่องแต่งตัวของท่าน นำเอาไปขายเอาเงินมาซื้อเหล้าดื่มกินกัน วันรุ่งขึ้นคนขี้เหล้าก็นำยาผสมลงไปในไหเหล้าและตั้งไว้ พร้อมทั้งนั่งล้อมวงกันทันที ทำทีเป็นดื่มเหล้ากันตามปกติ รอท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเดินผ่านมา คนพวกนี้ถึงแม้จะพบท่านเศรษฐีบ่อยๆ ก็ไม่เคยรู้ว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้ว ย่อมมีศีลห้าที่บริสุทธิ์และมั่นคง ไม่ดื่มสุราทุกประเภท แม้จะใช้ผสมยาก็ตาม ยิ่งกว่านั้น ท่านยังมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมดความถือตัว แต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เป็นนิจ ไม่นานนักหลังจากท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกลับจากเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินได้เดินผ่านมา กลุ่มคนขี้เหล้าคนหนึ่งรีบกวีกวาดออกไปต้อนรับ พลางกล่าวเชิญชวนท่านด้วยอาการพินอบพิเทา ให้ท่านร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเมื่อถูกชวนก็นึกเฉลียวใจว่าต้องมีอะไรแอบแฝง เพราะคนพวกนี้ถึงแม้จะเห็นท่านบ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยทักทายหรือเอ่ยปากชักชวนให้ดื่มเหล้าด้วยกันเลยสักครั้ง ท่านเศรษฐีคิดว่า เจ้าพวกขี้เหล้าพวกนี้มีความคิดไม่ชอบมาพากลแน่ๆ เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ จึงทำทีเดินเข้าไปใกล้ๆวงเหล้า ชำเลืองดูกิริยาอาการของขี้เหล้าพวกนี้แล้วตะคอกขึ้นว่า พวกเจ้าขี้เหล้า เจ้าเอายาเบื่อผสมเหล้ามาหลอกให้เราดื่ม เพื่อจะได้ปลดทรัพย์เราช้าช้าคุยอวดว่าเหล้าดี ถ้าดีจริงทำไมพวกเจ้าไม่ยกดื่มล่ะ พวกเจ้าคิดกำเริบนักเห็นทีจะต้องให้ถูกลงโทษเสียบ้างละ เมื่อพวกขี้เหล้าเห็นว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีรู้ทันอุบายของตน ทั้งยังคิดจะลงโทษอีกด้วยก็ยิ่งตกใจ รีบเผ่นหนีกันไปคนละทิศคนละทาง เมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีไล่พวกขี้เหล้าอันธพาลไปแล้ว ก็คิดว่าน่าจะนำเรื่องนี้ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงฟังแล้วจึงตรัสเล่าชาดกดังนี้ ในอดีตกาลสมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ณ กรุงพาราณสี ในครั้งนั้นท่านเศรษฐีเมืองพาราณสีกำลังเดินไปเข้าเฝ้าพระราชาตามปกติ ก็มีนักเลงขี้เหล้ากลุ่มหนึ่งวางแผนจะปลดทรัพย์ท่านเศรษฐี จึงส่งพรรคพวกคนหนึ่งเข้าไปทักทาย และชวนให้ดื่มเหล้าที่พวกตนผสมยาพิษเอาไว้ ท่านเศรษฐีนั้นความจริงก็ไม่อยากสุงสิงกับกลุ่มคนขี้เหล้าเหล่านี้ แต่ใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าพวกนี้จะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร จึงคิดหาทางดัดสันดานให้เข็ดหลาบ เลิกประพฤติชั่วเช่นนั้นอีก ท่านจึงเดินตามขี้เหล้าคนนั้นไป เมื่อไปถึงวงเหล้าท่านชำเลืองดูไหเหล้า แล้วกล่าวว่าท่านจะต้องไปเฝ้าพระราชาขากลับจึงจะแวะมาดื่มด้วยกัน พวกนักเลงสุราคิดว่าท่านเศรษฐีหลงกลพวกตนแน่แล้ว ก็ตะเตรียมจัดสุราและกับแก้มไว้รอต้อนรับอย่างเต็มที่ ครั้นท่านเศรษฐีกลับจากเฝ้าพระราชาผ่านมาถึง พวกนักเลงก็กุลีกุจอต้อนรับอย่างแข็งขัน ท่านเศรษฐีนั่งลงแล้วก็ชะโงกหน้ามองลงไปในไหเหล้า แล้วพูดยิ้มยิ้มว่า สหาย เราไปตั้งนานแล้ว เหล้าในไหของท่านยังไม่พร่องไปเลยสักนิด พวกท่านคุยว่าเหล้านี้รสเลิศนัก ทำไมจึงไม่ยอมดื่มกันเหล้า แล้วก็ตวาดว่า พวกเจ้าเนี่ยเอายาพิษใส่ลงไปด้วยใช่ไหม พวกเจ้าเนี่ยกำเริบถึงกับคิดฆ่าข้าเชียวหรือ ข้าจะนำเรื่องไปกราบทูลพระราชา ให้ส่งทหารมาจับพวกเจ้าไปลงโทษเสียให้เข็ดหลาบ พวกนักเลงสุราถึงกับสะดุ้งตกตะลึง เพราะคิดไม่ถึงว่าท่านเศรษฐีจะรู้ทันพวกตน ต่างอ้อนวอนขอให้ท่านเศรษฐี ยกโทษให้พร้อมกับรับปากท่านเศรษฐีว่าจะเลิกดื่มเหล้า ท่านเศรษฐีก็พูดสั่งสอนให้รู้ผิดชอบชั่วดี พร้อมทั้งคาดโทษไว้อย่างหนัก ว่าคราวหลังอย่าประพฤติเช่นนั้นอีก แล้วจึงปล่อยตัวไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงประชุมชาดกนี้เสร็จ จบแล้วพวกนักเลงสุราได้มาเป็นนักเลงสุราในครั้งนี้ ท่านเศรษฐีได้มาเป็นพระองค์เอง ข้อคิดจากชาดกนี้ อันข้อที่หนึ่งถึงแม้เราจะไม่ต้องการก่อเวรกับคนพาลเลย แต่คนพาลก็มักจ้องหาเรื่องก่อกวนเราอยู่เรื่อยๆ อย่าคิดว่าเมื่อเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้ว คนพาลจะไม่มารบกวนเรา ข้อสองคนที่สามารถจะระวังป้องกันภัยไว้ล่วงหน้าได้ ต้องเป็นคนช่างสังเกตฉลาดในการจับพิรุธคน ซึ่งสามารถอย่างนี้พอฝึกกันได้ ข้อที่สามคนที่ถูกหลอกลวงได้ง่าย ส่วนมาก มีพื้นนิสัยเป็นคนมักโลภมักโกรธมักหลง คนโลภก็คือคนที่อยากได้ของคนอื่นในทางมิชอบเห็นแก่ได้ ดังเช่นปลาติดเบ็ดเพราะเห็นแก่เหยื่อ คนถูกหลอกลวงต้มตุ๋นเพราะอยากได้ของที่เขาเอามาล่อ คนเจ้าโทสะ คือคนที่ถูกยั่วให้โกรธก็ขาดสติ พิจารณาไม่ถี่ถ้วนถูกหลอกให้ทำร้ายกันเอง เหมือนนกต่อถูกต่อเพราะเจ้าโทสะ เข้าไปตีกับนกที่เขาเอามาล่อจึงติดกับดัก คนมักหลงติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มักขาดเหตุผลงมงาย โบราณจึงเตือนว่า จะเชื่อก็เชื่อเถิด แต่อย่าเพิ่งไว้ใจจะรักก็รักเถิด แต่อย่าถึงกับหลงไหล เรื่องปุณณกะปาติชาดก ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ